สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ พบผมบ่าวตาเมืองสกลเช่นเคยนะครับผมเนาะ มื้อนี้ก็มาตัดปาล์มนะครับ ที่จริงช่วงนี้ก็ตัดอยู่รอบประมาณสิบวันนะครับแต่บ่าวตาไม่ค่อยได้ทำคลิปลงนะครับผม ก็เลยมื้อนี้จะมาอัปเดตนะครับผม สาเหตุที่บ่ค่อยได้ทำคลิปลงก็ อ่าย่าน เอฟ ซี บางท่านมองว่าโอ้ลงแต่ปาล์มเจ้าของเนาะ <laughs> นะประมาณนั้นนะ นะครับวันนี้ก็มาตัดปาล์มนะครับก็อยากให้เบิ่งสภาพดินเช่นเคยนะครับ ไม่ได้ต้มคนดูนะครับ ดินหินลูกรังนะครับ ซีหลาแท้ๆแน่นอนกว่านะครับผม นี่ครับร่วงนะครับ ก็ขอเน้นย้ำนะครับเกษตรกรนะครับผู้ที่ ตัดปาล์มนะครับก็อยากให้เน้นแดงไปหาร่วงนะครับอย่าเอาที่มันดำๆแดงๆนะครับที่มันจะแดงแน่ดำแน่นะบ่เอานะครับผม เอาแบบมันร่วงนะครับนี่ นะครับ เห็นบ่นี่ นี่ร่วงเขาก็ไม่ได้ลำบากหรอกครับเก็บแค่ ต้นเลย สิบเม็ดนะครับโอเคนะครับ เรา happy โรงงาน happy นะครับ ทลายก็ยัง ได้ตัดไปอีกหลายเดือนนะครับเบิ่งแล้วนะครับ ทีนี้ค่อนข้างจะออกมาเรื่อยๆนะครับผมผมก็ตัดมาตั้งแต่ เ, เดือนกุมภานะครับ ตอนนี้ก็มิถุนาแล้วนะครับ นี่นะครับซีหลาดนะครับ อายุ อายุสิบเอ็ดปีนะครับผม สิบปีก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับนี่ยังเก็บเกี่ยวได้อีกนานนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ หลงไหลนะครับในพันธุ์ซีหลาดเหมือนกับบ่าวตานะครับ อันนี้ผมปลูกสามนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าผมปลูกปีไหนนะน่าจะสี่ถึงห้าปีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูกล้องหน้านะครับมันยังไม่โตเท่าไหร่นะนี่ ยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ นะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับ เตี้ยมากๆเลยนะครับ ดูความสูงของบ่าวตาผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับ ต้นปาล์มต้นนี้นี่ ดูครับ ยังไม่ถึงหัวไหล่ผมด้วยนะครับช่วงช่วงที่เราแทงนะครับ เอวนะครับถึงเอว นะครับอ่าวันนี้ก็จะขอ พูดภาษากลางหน่อยนะครับ เผื่อ เอฟ ซี บางท่านก็อยู่ทางภาคกลางนะครับหรือภาคใต้นะครับจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับบางคำนะครับ ทลายค่อนข้างที่จะดกเลยนะครับนี่ นะครับสองชั้นสามชั้นนะครับ อันนี้ นะครับ ปุ๋ยก็ได้เหมือนกันกับปาล์มใหญ่นะครับปีที่แล้วใส่แค่ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับแต่ก็ไม่แนะนำนะปกติเราต้อง ใส่ธาตุอาหารเข้าไปให้มันเพียงพอต่อความต้องการของพืชนะครับ แต่พันธุ์นี้มันค่อนข้างที่จะดกนะครับ ผมก็เลยใส่โชว์เลยปีที่แล้วก็โลครึ่งปีก่อนก็น่าจะ ไม่น่าเกินสองกิโลต่อต้นต่อปีนะครับ ที่ผมใส่อยู่ช่วงนี้นะครับ แต่ผลผลิตก็ยังยังดกนะครับ ผม มันสายพันธุ์นี้มัน สุดยอดจริงเลยนะครับ ผม สายพันธุ์ที่ทนแล้งแล้วก็ โดนใจบ่าวตามากที่สุดนะครับ คือซีหลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีหลาดเอลิท หรือซีหลาดมิลเลนเนียมก็สามารถปลูกได้นะครับ อันนี้ก็เห็นไหมครับอะไรก็ ก็มีดอกบ้างนะครับ เป็นธรรมดา นะครับ ในพื้นที่ภาคอีสานของเราเนี่ย ทลายก็ มี มีให้ตัดเรื่อยๆนะครับ มีให้ตัดเรื่อยๆมันไม่ขาดคอง่ายนะครับนี่ น่าจะ สิงหานู่นแล้วครับ ขาดคอ ก็ทลายชุดใหม่ก็จะประมาณ เอ่อตุลาพฤศจิกาก็ออกมาแล้วนะครับทลายชุดใหม่ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะดกเลยนะครับนี่ ดูครับดูความดกนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับใส่ปุ๋ยแค่เพียงเล็กน้อยนะครับ ทลายก็ยังดกเหมือนเดิมนะครับ ใครจะว่าทำคอนเทนต์เชียร์แต่ซีหลาด ไม่ใช่เชียร์แต่ซีหลาดนะครับอันนี้จากประสบการณ์จริงนะครับ ส่วนสายพันธุ์มาเลนะครับ บอกเลยนะครับที่ผมปลูก มาเนี่ยครับ ไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับปีหนึ่งเป็นแค่สามถึงสี่ทลายต่อต้นต่อปีอย่างนี้ไหวไหมครับ อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าสายพันธุ์ไหนนะเอาเป็นว่าสายพันธุ์มาเลแล้วกัน เดี๋ยวมันจะโดน ฟ้องร้องเป็นไปหมิ่นประมาทเขาอีก ไปดูแคลนพันธุ์อื่นอีกก็บอกให้ กว้างว่าสายพันธุ์มาเลผมบอกเลยนะครับ สำหรับสวนผมนะในพื้นที่เดียวกันแล้วก็ปฏิบัติเหมือนกันไม่ได้เลือกปฏิบัตินะครับ เวลาใส่ปุ๋ยก็เท่ากันนะครับ ผลผลิตกับซีหลาดนี่คนละเรื่องเลยนะครับ บางท่านก็บอกว่าผมจะมา พูดถึงเรื่องขนาดทลายสักหน่อยนะครับ ขนาดทลายเนี่ยถึงมันจะเล็กกว่าสายพันธุ์อื่นนะครับแต่มันได้ความดกนะครับได้ความสม่ำเสมอนะครับ ตลอดอายุการเก็บเกี่ยวนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับไม่ว่าจะเป็นต่อปีก็แล้วแต่นะครับ เอามาเทียบกันเลยกับไร่ต่อไร่นะครับ ผมว่า ซีหลาดกินขาดนะ แล้วก็ความใหญ่ของซีหลาดเนี่ย ถ้าคุณมีกำลังทรัพย์นะไม่ได้มีค่าใช้จ่าย ที่ออกหลายทางนะครับคุณก็มาเน้นปุ๋ยหน่อยเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยครับ มันไม่น้อยนะครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมาทลายนะครับอันนี้ผมธรรมดาธรรมดาแบบ หนึ่งกิโลต่อต้นต่อปีกิโลครึ่งต่อต้นต่อปีก็ ก็ยังดกนะครับ มันมันไม่ได้ไว้เอ่อมันไม่ได้ ออกแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันออก สองชั้นสามชั้นมันโคตรโคตรที่จะดกเลยนะครับผม นี่ผมก็เลยอยากจะแนะนำเกษตรกรนะครับท่านใด ที่สนใจที่จะปลูกปาล์มในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับดูดูหินลูกรังนะครับนี่ ลูกรัง ผมก็อยากจะแนะนำว่าซีหลาดนะครับซีหลาดแท้ๆแน่นอนกว่านะครับ เพราะผม ไปดูไปเห็นมาหลายที่หลายสวนแล้วครับทลายใหญ่ก็จริงนะครับแต่มันจะไม่ดกแล้วก็ขาดคอนานด้วยนะครับบางสายพันธุ์นะ ขาดคอค่อนข้างที่จะนานแต่ซีหลาดนี่คุณ ถ้าคุณอัดปุ๋ยเข้าไปหน่อยนะมีระบบการจัดการที่ดีหน่อยนะครับ ระบบการจัดการที่ดีก็หมายถึง ใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ มีการ วิเคราะห์ดิน มีการเพิ่มอินทรีย์วัตถุเข้าไปในพื้นที่ของเรานะครับ นี่เขาเรียกว่าการจัดการนะครับไม่ใช่ว่าเน้นแต่ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับ มีการจัดการที่ดีนะครับ มันก็จะ ประสบผลสำเร็จนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็ยัง สองทลาย หรือสามทลายนะครับ นี่ผมตัดมาตั้งแต่กุมภานะครับนี่ อันนี้ก็ยังเต็มคอใช่ไหมครับนี่ ออกมาเรื่อยๆนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าใส่ปุ๋ยแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมต่อต้นต่อปีนะครับ ปีที่แล้วผมบอกเลยผมใส่ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ไปหนึ่งกิโลนะครับแล้วก็ตามด้วย เอ่อ สิบสี่เจ็ดสามห้านะครึ่งกิโลนะครับ เอาแค่นั้นพอสั้นๆหวดแล้วก็บอลลอนครับ บอลลอนน่าจะต้นละ ร้อยกรัมนะครับที่ผมใส่ไป นะครับ นี่ไง ก็ฝากไว้ นะครับสำหรับ ท่านใดที่ตัดสินใจปลูกปาล์มนะครับ อย่าไปเน้นพันธุ์ใหญ่ ให้มากนักนะครับ เน้นพันธุ์ที่ดกดีกว่านะครับ โอเคครับฝากไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ ฮึบ อู้